เอออัน
ครับเฮีย
งานเพลงอัลบั้ม Care Care เนี่ยตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนะ
80% แล้วเฮีย ผมคิดว่านะ ถ้าตอนเปิดตัวรับรองว่าระเบิดระเบ้อ
ขายดีระเบิดระเบ้อแน่ๆ
ตีกันระเบิดแน่ๆ
จะบ้า
ล้อเล่น ขายดีชัวร์
เฮียก็หวังกับอัลบั้มนี้ไว้มากเลยนะกะว่างานเนี้ยโบนัสเพียบถ้าภาษีก็บานเลยดิ
ทำไงอ่ะ
ถ้างั้น เมืองไทยประกันชีวิตขอแนะนำโครงการเมืองไทย Double Care พิเศษคุ้มครองทั้งการเสียชีวิต อุบัติเหตุสุขภาพและโรคร้ายแรง เลือกซื้อสัญญาเพิ่มเติมได้หลากหลาย บางตัวก็ยังยกเว้นเบี้ยประกันภัย ส่วนเบี้ยประกันชีวิตสามารถนำไปใช้ลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะคะ
เออ
เฮ้ยแต่เดี๋ยวพอจะมีตังค์ให้เฮียยืมไปซื้อประกันไหมพอดีช่วงนี้เพิ่งเปิดอัลบั้มเนี่ย เงินมันช็อตไปนิดหน่อย
ไม่ใช่ปัญหา ปัญหามีนิดเดียว
อะไรอ่ะ
ไม่มีตังค์
สนับสนุนโดยเมืองไทยประกันชีวิต